ไปได้ครับสัตวัฒน์ลีลาสัตวัฒน์เปิดย้อนกลับมาผ่านไปหมดโล่งๆไม่จับโอ้โหยิงคลาสสิกจริงๆ2-1ครับอาวาส
โอ้โห แล้วประเดิมประตูแรก ในนัดแรกเลยนะครับ นี่นักเตะใหม่ครับของทางเทโรอย่างเหนือชั้นเลยนะครับของทางอาบาส เป็นสองสำรองที่ลงมาครับ สัตวัฒน์ลีลาครับที่เป็นคนตะลุยขึ้นมาแล้วหักมาทางนี้เนี่ยบูดักโปนี่ เป็นคนดึงตัวประกบเข้าไปนะครับ
บางกอกอยู่มงเช็ดลูกนี้เอ้าเวลลิงตันหลุดมาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ 3-0 ไปเลยครับโอ้โหเฉียบขาดจริงๆ
โอ้โหจังหวะเปิดเกมจากผู้รักษาประตูนะครับ เช็ดโอ้โห เช็ดได้ดีมากนะครับ ต้องดูว่าใครลงเช็ดแต่ว่าเช็ดมาเนี่ยหลุดเลยครับ
ไม่ต้องจับ ใช่ครับ ปัดไม่ออกด้วยครับ เก็บบอลได้ครับเวลลิงตันซ้ายมีเศรษฐวุฒิรออยู่แล้วครับ เปิดมาเศรษฐวุฒิทางขวาสุดนี่รออยู่แล้วตัดสินใจยิงเองโอ้โหเรียบร้อยครับ สุดๆครับลูกนี้เศรษฐวุฒิวงสายครับ4-0
คือบอลตักมาแล้ว จับ แล้วยิงเลยครับโอ้โหเล็งจังหวะเดียวครับ
สามเหลี่ยมเลยนะครับ
ปั่นจริงๆด้วยครับโอ้โห ส่งการ์ดร่อนมาถึงบ้านแบบนี้ก็ตามคำเชิญเลยครับเสียบฟับเข้าไปเลย
โอ้
2-0นะ
สายปั่นตรงนี้แล้วเนี่ยครับว่า ปั่นอ้อมกำแพงครับกำแพงของศรีสะเกษนี่กระโดดไม่พร้อมกันด้วยนะครับ ดูครับขึ้นคนเดียวครับจังหวะ
แล้วคืนได้ดีครับเอาเลยครับวาลิงเกน วาลิงเกนวาลิงเกนกระชากไปเองวาลิงเกนมีสิวรถเบียดแล้วยิงเอาเรียบร้อยเลยครับโอ้โห2-1ครับ โอ้โหดูครับ
ต้องบอกว่าสุดยอดครับแต่ว่าโอ้โหจังหวะจ่ายไปของเซรุพลาด แล้วโดนวาริเกนฉกและยิงด้วยซ้ายตรงนี้ คมจริงๆครับประตูที่2เขาในวันนี้นะครับวาริเกน